ชึบ ขนมจีนราดน้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าก็คือน้ำ ลืมกดกินว่าซั่นนะ กินจนว่าหมดแล้ว เอ้า ขอบคุณด้วยค่ะ Salmon กินได้ครึ่งหนึ่งแล้วล่ะ มี Salmon มีเนี่ย มีกุ้ง มีปลา Salmon อะไรกับปู โอ้ย สั่งเด้ กินบักหลายนะ ลืมกด มะเขือปลูกเอง ใบแมงลักปลูกเอง ผักบุ้งปลูกเอง โอ้ย กินจนสิหมดแล้ว เป็นขนมจีนราดน้ำปลาร้าด้วยค่ะ ทำน้ำเหมือนน้ำตำนี่นะ น้ำตำ <coughs> น้ำปลาร้า แล้วก็ราดลงไปในขนมจีน กุ้ง <coughs> กุ้งสด ใส่น้ำปูค่ะ น้ำปูของกินแซบแบบนัวๆ ใส่น้ำปลาร้าของกินแซบแบบนัวๆ ค่ะ กระเทียมโทนดองก็ใช่ น้ำปลาร้าของเราต้มเองนะคะ ไม่มีสารเหนียวข้น ต้มเองเลย ต้นหอมปลูกเอง บักถั่วลวก ปูดองน้ำปลา ดองน้ำปลาซื่อๆ นี่ละ ดองประมาณสัก 10 นาทีนี่ละ โอ้นะ ไข่มัน แซ่บๆไหม เทน้ำปลาร้าราดลงไปเลยค่ะ บ่เค็ม น้ำปลาร้าของเราไม่เค็ม ข้าวปุ้นของเรานี่ขายดีแฮงจะบอกให้เลย3ห่อ95 บาทเด้อข้าวปุ้น หนูหลายแฮงมันบ่ กำจัดมันหน่อยดิค่ะ เอาอัน กาวดักหนูมาคืนเดียวเท่านั้น12ตัว สุดยอดอีแม่อีพ่อเลย หน่อไม้ไร่ บ่แม่นหน่อไม้บ้าน เป็นหน่อไม้ไร่ ชื่อมันหน่อไม้ไร่ โอ้ กินมาสิฮอด10 นาที ลืมกด ประสาท บ่เล่มดอก บ่กัดขาหน่อยดอกเพราะว่า มันจะช้า ตอนนี้ตี 1นะคะ ติดกินเด็ก กินเด็กบ่อ้วนบ่ค่ะ ก็บ่อ้วนดอกแต่หน้าบวมบวม บวมโซเดียมบ่ โอ้ย มันจากสิโซ่หยังล่ะ หน้ามันบวมจั่งสิมาแต่ใดแต่ไรแหละ เป็นคนออกหน้า เป็นคนชอบเปิดเผย ขออนุญาตกินแบบเจ้าของอยากกินแล้วค่ะ ใส่น้ำมันเข้าไปความ แซ่บ ตักสด ไม่ได้กินดูดอก ไม่ได้กินบ่อย คิดอยาก แซ่บ ตำมีกรอบเนี่ย เวลาตำมาม่าเนี่ยเอาอันนี้เด้อเวลาตำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเอาอันนี้เด้อตำเส้นนุ่ม เส้นไม่แหลก ตำใส่บักพริกแห้ง ร้อนแรงค่ะ บักพริกดิบหมด ไม่ได้ออกไปใช้มา2 มื้อละ กินอันเท่าที่มีค่ะ ก็อยากกินยังสั่งไปซะนี่ 3-4-5 วันค่อยไปตลาดครั้งหนึ่ง สู้ไปนำกันเนาะ อยากไปเที่ยวทะเล แต่ก็บ่มัก แต่ไม่ชอบลอยน้ำดิ ลอยน้ำไม่เป็น กลัวแมงกะพรุน บ่มักดอก ก็อยากไปดูบรรยากาศยามเย็นนะ อยากไปภาคเหนือ อยากไปห้อยขากินหมูกระทะคือเขา ไม่มี บ่เคยไปเลย อยากไปห้อยขากินหมูกระทะ เหมือนใน ที่เขารีวิวนะ แล้วก็อยากไปพักแบบว่า มันบรรยากาศล้อมรอบด้วยภูเขาลำห้วยอหย่างสินะ ฝัน ตื่นมากับจิบกาแฟกินกาแฟบ่เป็นกินโอวัลตินก็ได้ทั่ว กินกาแฟไม่เป็นกินโอวัลติน จิบห้อยขามองดูล้อมรอบ มีแต่ภูเขาต้นไม้อะไรอย่างนี้ มโน สุดท้ายบอก นั่งกินตำบักหุ่งอยู่บ้าน ฮะ กินหมูกระทะ บรรยากาศดีจังเลยนะ โอ้โห บ่มี ไม่มีเลยเจ้าค่ะ ไม่มีเลยจริงๆ ฝันก็เอาอะ ได้แค่ฝันก็เอาเนาะ ไปทะเล ไปตกหมึกเนาะ ไม่เคยไปจากเธอหรอกค่ะ คืออยากไป เมื่อมาเจอสถานการณ์แบบนี้แล้วเนาะ เมื่อมาเจอสถานการณ์แบบนี้แล้ว เราจะรู้ได้เลยว่า สิ่งไหนที่เราอยากทำอะ สิ่งไหนที่เรา <coughs> อยากจะไป เพราะมีกำลังที่จะไป อยากจะทำ เพราะมีกำลังที่จะทำ ก็ฟ้าวเฮ็ดมันซะ เฮ็ดมันเลย อย่าไปรอมัน อันนี้ก็บ่ได้ว่าเนาะ ไม่ได้พูดให้ใคร พูดให้ตัวเองเนี่ยแหละ เงินหามาแล้วต้องใช้ เก็บหลาย เก็บไว้อีหยัง มีหยังให้ใช้มัน ใช้ บ่รู้ว่าเราสิตายมื้อใดเนี่ย บ่รู้เลยว่าสิตายมื้อใด สิอยู่ฮอดโลกนี้มื้อใด อยากพาพ่อกับแม่ไปเที่ยวทะเล อยากพาพ่อกับแม่ไปเที่ยวภูเขา ไปเที่ยวเกาะ ลอยน้ำไม่เป็นไม่เอา ไม่ลอยเลย สิไปอันนี้ก็ ยังดำน้ำดูปะการังบอก เป็นคนเคยตกน้ำนะ เกือบตายนะ แล้วทีนี้ก็เลยแบบว่ากลัว ย้านน้ำ ผู้อื่นไปละ ผู้อื่นไปอันปะการังก็บ่เป็นหยัง ขอให้เราได้ไปใช้ชีวิตแบบมีความสุขซะ เงินก็บ่ได้หามาได้หลายดอก บ่ได้มีหลายดอกเงินนะ แต่บ่เคยไปเที่ยวไกลๆ ก็อยากชดเชยให้เจ้าของ เพราะว่าแต่ก่อนบ่ได้ไปจักเทื่อ เพราะว่าบ่มีเงิน ยอมรับ ส่งน้องให้เรียนให้จบกะถือว่าสำเร็จแล้ว สิ่งที่ตัวเองอยากทำ ไม่ต้องเอาอะไรเยอะแยะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซบแบบนัวๆ เนาะค่ะ มื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ